สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ดีๆของผักสลัด4ชนิดด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กรีนโอ๊กนะคะจะมีวิตามิน A ค่ะ มีวิตามิน B1 มีวิตามิน C วิตามิน K มีไฟเบอร์ค่ะ มีแมงกานีส โพแทสเซียม ทองแดง และธาตุเหล็กค่ะ การทานกรีนโอ๊กนะคะ จะช่วยในการย่อยอาหารค่ะ ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เรดโอ๊กนะคะ จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ ช่วยดูดซึมคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ สีแดงนะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะคะ มีความสำคัญในการปกป้องดวงตาค่ะ ผักคอสก็จะมีวิตามินคล้ายๆกับกรีนโอ๊กเลยนะคะ มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน K ค่ะ ผักคอสนะคะ ผักคอสนะคะจะมีรสชาติหวานกรอบค่ะ จะอุดมไปด้วยไฟเบอร์จำนวนมากเลยนะคะ เป็นแหล่งรวมของวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นค่ะ มีแมกนีเซียมนะคะ มีฟอสฟอรัสค่ะ โพแทสเซียมนะคะ มีโฟเลต มีวิตามิน A มีวิตามิน C วิตามิน K ค่ะ ผักคอสนะคะ นิยมนำมาทานเป็นผักสดค่ะ หรือทำเป็นเมนูสลัดนะคะ จะนิยมมากๆในการทำซีซ่าสลัดค่ะ บัตเตอร์เฮดนะคะ จะมีธาตุเหล็ก มีวิตามิน A วิตามิน K ค่ะ มีโฟเลตนะคะ มีแมงกานีส มีโพแทสเซียมค่ะ ช่วยสร้างกระดูกและต่อสู้กับโรคนะคะ ช่วยต่อต้านการอักเสบค่ะ ช่วยในการมองเห็นนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีนะคะ ช่วยให้ร่างกายนะคะ สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ถึงแม้นะคะการกินผักนะคะจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าผักนะคะอาจจะมีสารพิษ และก็มีสิ่งเจือปนมาด้วยนะคะ ก่อนทานผักนะคะจำเป็นต้องล้างให้สะอาดค่ะ การล้างให้สะอาดนะคะจะช่วยลดเชื้อโรคและก็เชื้อแบคทีเรียที่มาจากดินนะคะ และก็ลดสารเคมี ที่ใช้ในการกำจัดศัตรูพืชค่ะ เทคนิคการล้างผักให้สะอาดนะคะ สามารถนะคะนำผักนะคะไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ ความเข้มข้นนะคะ 10% ค่ะ ทิ้งไว้นะคะ 20 นาทีนะคะ จะช่วยลดสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งเจือปนนะคะ ที่มากับดินนะคะ หรือว่าจะแช่ผักนะคะในน้ำส้มสายชูค่ะ ผสมน้ำส้มสายชูนะคะ 10% ค่ะ น้ำสะอาด 90% นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นำผักมาแช่ไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ จะช่วยขจัดแบคทีเรียหลายชนิดเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ